ว้าย ขี้ตมเต็มพี่น้อง เบิ่ง <laughs> มาตาเอาปลาขอนมาตาเอาปลาขอน นี่ พอได้เด้พี่น้อง ทุกคนเอ้ยนี่ พอได้กินอยู่พอมันมันอยู่ตอนเช้า ออกเมื่อหน้าพี่น้องหาเอาปลาขอนเนาะฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขูสุคนเนาะมื้อนี้ตื่นเช้ามาแต่เช้าพี่น้องมาพบกับสองสาวครูเพชรจ้าสาวครูอาสาบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพาไปเฮ็ดอีหยังตามสไตล์ตามสไตล์วิถีชีวิตของลูกชาวนาอาสาบ้านนอกเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเห็นกระตากับสวิงเนี่ยนี่แม่น สิพาไปเฮ็ดอีหยัง <laughs> แม่นแล้วแม่นแล้วบ่ต้องคิดเนาะสิพาไปเอาปลาซิวขอนแต่เช้าเนาะพี่น้องสิออกมายามหน้ามาจอบหน้าทงนอกเนาะพี่น้องเนาะสาวครูเพชรมีหน้าสองทงเนาะ บ่ได้ออกเมื่อแต่ดนนะแม่ว่าปลาซิวขอนแดดดนนะไปเอาปลาซิวขอนแน่เพราะว่าหมู่บ้านนี่สาวครูเพชรก็ไปเอามาเนาะบ่ได้ได้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายพี่น้องมีแต่ปลาคอน้อยปลาดุกเนาะปลาซิววันนี้สิออกไปเอาอยู่หน้าทงนอกเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยว่าสิได้หลายส่ำใด ไปพี่น้อง โอ้ย บ่ทันฮอดซ้ำ มื้อนี้ ออกมาผู้เดียวเนาะพี่น้อง ส่วนแนนออกมาแนนก็บ่ออกมาอู้สะดอกกระเจียวงาม ย่างออกมาบ่ทันฮอดหน้าซ้ำพี่น้องเพราะว่า จากหน้าตีนบาทเนาะมาหาหน้าทงหนองประมาณ สามกิโลกว่าๆพี่น้องเอ้ยสามลักปลายเนาะ ขามห้วยลงห้วย ก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยเนาะนี่กำลังย่างลงห้วยเนาะ นี่เฮาก็ได้สองลักพี่น้องยังอีกลักปลายจะสิฮอดหน้า อืม ฝนบ่ตกหลายมื้อพี่น้องเอ้ยน้ำห้วยก็ บ่หลายเนาะ อู้ห้อยเขาตัดไม้ตอกข้าว นี่พี่น้อง อ่า ลุกขึ้นมาแต่เช้าผู้ฝากเส้นตาไว้กับ แม่ใหญ่ผู้แล้วก็ แม่แก้วเนาะพี่น้อง ให้เอาให้แน่ <laughs> แล้วก็เป็ด หาหาลายไปอีกแล้ว โอ้ย นี่พี่น้องมัน หูตายเบิดแบบว่า มันหนามมันบกแล้วหมู่บ้านนี่ฮะแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฮะ มันตายแต่ว่านี่เนี่ยเมื่อคืนนี่ฝนตกมาใส่พี่น้องมันก็ได้ มีหนามน้อยหนึ่งแต่ว่าปลาซิวยังหันตายเบิดพี่น้องเอ้ยมาเอาบ่ทันซ้ำแต่ว่าก็ยังบ่ทันเลาะหรอกพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเนาะเผื่อว่ายังเหลือให้ ให้สาวครูเพชรเก็บเนาะพี่น้อง วิวหน้าตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มีแสงแดดอ่อนๆกี่ฟ้าท้องฟ้าเนาะพี่น้อง ตูบน้อย <laughs> บ่ได้เฮ็ดเถียงเฮ็ดตูบพี่น้อง พอได้สนฝนเนาะยามฝนตก ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลย สิถ่ายให้เบิ่งกันยากพี่น้องเอ้ยมาผู้เดียวนี่เด้พี่น้อง พอได้อยู่นี่เด้อ นี่พี่น้องปลากอนเนาะ นี่ เอาปลาเค็งเนาะปลาเค็งขอนเนาะพี่น้องเนาะ สิถ่าย สิถ่ายให้เบิ่งกันยากเปื่อนก็ผู้เปื่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาผู้เดียวเนาะเอาถ้าเบิ่งต่อไปว่าสิไหลร้ายจะได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้อยู่เด้อพี่น้อง ก็ได้มุกเสาอยู่เด้อ นี่เลยพี่น้อง นี่ โอ้ยทรมานนะพี่น้องเอ้ย มาผู้เดียว นี่พี่น้องพอได้ เก็บอยู่เนาะพี่น้องปลาเค็งปลาซิวจักขี้ตุ่มจักขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ยปนเปกันอยู่ นี่เด้พี่น้องในกระตากันดิ พอได้ปั่นเสาอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งครูเพชรจ้าครูอาสาบ้านนอกเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจเสียให้แน่ ขอบใจหลายๆสบายดีพี่น้อง